สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมก็มีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนออีกเช่นเคยนะครับ โดยข่าวที่น่าสนใจวันนี้ครับเป็นข่าวมาจากฟากฝั่งของรัสเซียนะครับ ก็ได้มีข่าวมาจากสำนักข่าว South Front นะครับว่ารัสเซียเนี่ยวางแผนจะจัดตั้งฐานทัพเรือเนี่ยในซูดานอย่างเป็นทางการนะครับ โดยรัฐบาลของรัสเซียนะครับได้เปิดเผยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าได้มีการอนุมัตินะครับร่างข้อตกลงในการสร้างฐานพร้อมกับการส่งกำลังบำรุงทางเรือ โดยรัฐบาลของรัสเซียนะครับได้เปิดเผยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนว่าได้มีการร่างอนุมัตินะครับข้อตกลงในการสร้างฐานทัพพร้อมกับการส่งกำลังบำรุงทางเรือในซูดานนะครับโดยข้อตกลงดังกล่าวนะครับส่งโดยกระทรวงกลาโหมของรัสเซีย ซึ่งได้รับความเห็นชอบนะครับจากกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียเอง โดยฐานทัพเรือแห่งนี้นะครับจะใช้ในการซ่อมแซม และก็เป็นที่ไว้สำหรับเติมเสบียงสำหรับลูกเรือของเรือเดินสมุทรของรัสเซียนะครับเพื่อจะได้พักผ่อนแล้วก็จัดการกับอุปกรณ์โลจิสติก โดยความร่วมมือทางทหารและก็เทคนิค และก็ความมั่นคงระหว่างรัสเซียและก็ซูดานนะครับเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยการสร้างฐานทัพเรือของรัสเซียตอนนี้นะครับถ้าเกิดมีขึ้นเนี่ยมันก็สมเหตุสมผลในการพัฒนาความร่วมมือถ้าหากโครงการนี้นะครับได้รับการดำเนินการอย่างเต็มที่จะส่งผลนะครับให้อิทธิพลของรัสเซียเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วในแถบแอฟริกาตะวันตก โดยกองกำลังทางเรือของรัสเซียนะครับจะสามารถเพิ่มการแสดงตนในทะเลแดง และก็ในพื้นที่ระหว่างอ่าวเอเดน และก็อ่าวโอมาน โดยทั้งสองพื้นที่นี้นะครับถือว่าเป็นแกนกลางของเส้นทางการจัดหาพลังงานทางทะเลในปัจจุบันถ้าหากรัสเซียนะครับสามารถสร้างฐานได้สำเร็จก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะช่วยนะครับในการเดินเรือของรัสเซีย และก็สามารถจัดหากลุ่มทหารเรือที่รัสเซียเนี่ยต้องการได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีฐานทัพเรือนะครับก็จะมีหน่วยทหารเรือเนี่ยเข้ามาประจำการแบบเฉพาะเจาะจงนะครับก็จะทำให้กองทัพเรือของรัสเซียเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็มีความแข็งแกร่งมากขึ้นโดยมีการคาดกันว่าฐานทัพเรือใหม่ฐานนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีการสร้างสำเร็จเนี่ยอาจจะทำหน้าที่หลักนะครับในการคานอำนาจกับกองทัพเรือของทางนาโต้นี่ก็เป็นข่าวสั้นๆมานำเสนอนะครับว่ารัสเซียเนี่ยเตรียมจะขอสร้างฐานทัพเรือในซูดานนะครับเพื่อแผ่ขยายอิทธิพลของตนเองหากท่านผู้ชมเนี่ยมีความเห็นเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ